สวัสดีค่ะ ครัวน้านุชนะคะ วันนี้เรายก แกงกะหรี่นะคะ สไตล์ญี่ปุ่นร้านดัง มาทำกันที่บ้านกันดีกว่านะคะ วันนี้เราจะทำแกงกะหรี่สไตล์ ร้านดังโคโค่คาแลกันนะคะ ค่ะ ยกมาทำที่บ้านกันเลยค่ะ ทำง่ายมากค่ะ ไม่ใช้เวลาเยอะด้วยนะคะ เราไม่ต้องตุ๋นเนื้อหรืออะไรสักอย่างเลยนะคะ เหมือนที่น้านุชทำคลิปก่อนๆนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นหมูปั่นนะคะ เอามาปั่นกับคาแลค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียม หอมแดงนะคะ วันนี้เราจะใช้หอมแดงผัดนะคะ ผัดจนกรอบนะคะ เหมือนเราผัดกระเทียมนะคะ เราก็จะใช้หอมแดงประมาณ สองช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ แล้วก็แครอทนะคะ สามสิบห้ากรัมค่ะ หรือใครชอบแครอทมากกว่านั้นนะคะ ก็ใส่หนึ่งหัวก็ได้นะคะ ค่ะ เราก็จะ ผ่าครึ่งสไลด์บางๆนะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปต้มแล้วก็สุกง่ายนะคะ ทุกอย่างเราจะสไลด์ให้บางหมดเลยนะคะ หอมหัวใหญ่ นะคะ เราก็จะทำเหมือนกันค่ะ วันนี้จุดเด่นของเรานะคะ ก็จะเป็น หอม หัวหอมแดง ชีฟนะคะ เราจะผัดจนกรอบนะคะ หอม หอมแดงนะคะ ค่ะ เราจะใช้หมูค่ะ ใครไม่สะดวกที่หั่นก็ซื้อหมูแบบ เป็นหมูสาม สามชั้นสไลด์ได้เลยนะคะ เราก็จะมาหั่นเป็นเล็กๆบางๆนะคะ สำหรับครัวน้านุชชอบเป็นหมูสามชั้นค่ะ จะซื้อมาติดครัวไว้ที่บ้านเลยนะคะ ค่ะ น้านุชก็ เตรียมของเรียบร้อยเสร็จนะคะ เราก็จะมา เจียวหอมแดงกันก่อนเลยนะคะ ส่วนน้ำมันหอมแดงนะคะ เราก็จะเอาไป ผัดต่อได้นะคะ จะ เพราะว่าเขามีความหอมอยู่แล้วนะคะ น้ำมันหอมแดงนะคะ เราไม่ต้องทิ้งนะคะ เพราะว่าประเดี๋ยวเราก็จะใช้ ผัดหัวหอมแครอทนะคะ ค่ะ เราก็จะใช้น้ำมันที่เหลือผัดต่อนะคะ สำหรับคาแลของน้านุชนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคาแลของสไตล์โคโค่ คิดว่าคนไทยคงรู้จักกันดีนะคะ ร้าน แกงกะหรี่โคโค่นะคะ ค่ะ วันนี้สูตรของน้านุชจะเป็นของร้านนี้เลยนะคะ ทำง่ายมากเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ สำหรับ สูตรและวิธีการทำนะคะ ก็จะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ แล้วก็จะใช้น้ำมันกระเทียมนะคะ น้ำมัน น้ำมัน เอ่อ หอม หอม หอมแดงเจียวนะคะ ค่ะ ที่เราเหลือเมื่อกี้นะคะ เราก็จะเอามาผัดต่อ นะคะ เราก็จะผัดให้เหลืองนะคะ ผัดหอมหัวใหญ่ให้เหลืองนะคะ สำหรับร้าน โคโค่คาแลนะคะ เขาก็จะมีคาแลหลายอย่างนะคะ แกงกะหรี่หลายอย่างนะคะ เช่น โฮเลนโซ หรือว่าเป็น เป็นผักนะคะ เป็น เอ่อ ผักขมหรือเปล่าคะ โฮเลนโซ ค่ะ เขาก็จะมีคาแลโฮเลนโซ หรือว่ามีหลายเมนูนะคะ หลากหลายมาก คือผัก ผักคาแลหรือยาไส้คาแลนะคะ แล้วก็ เอ่อ โซเซยิคาแลนะคะ โซเซยิ เอ่อ บ้านเราเขาเรียก ไส้กรอกนะคะ ค่ะ เราไส้กรอกเราก็เอามาทำ ใส่น้ำคาแลได้นะคะ ใส่น้ำราดแกงกะหรี่ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นหมูคาแล ไก่คาแล เนื้อคาแล มีคาแลเยอะแยะเลยนะคะ ค่ะ เพราะว่าเขาจะทำแค่ น้ำนะคะ เขาจะทำแค่น้ำคาแล แล้วก็ทีนี้เขาก็จะ ทำ วัตถุดิบที่เราต้องการจะใส่นะคะ เช่น ซีฟู้ดคาแล นะคะ ต่างๆนะคะ ยาไส้คาแลก็คือผักนะคะ ผัก นะคะ ราดน้ำแกงกะหรี่นะคะ มีหลากหลายมากเลยนะคะ ของโคโค่ ร้านโคโค่นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้านุช เอ่อ เอาผักทุกอย่างที่น้านุชผัดเมื่อกี้นะคะ เราจะต้มประมาณ ห้า นาทีนะคะ พร้อมกับหมูนะคะ แล้วก็ใส่ซุปไก่ไปนิดนึงนะคะ แล้วเราเสร็จแล้วเราก็จะเอามาปั่นนะคะ มาปั่นให้ละเอียดนะคะ หรือว่าพอหยาบก็ได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เวลาทาน นะคะ ให้เรากัดโดน ทั้งหมูทั้งอะไรอะไรหลายๆอย่างนะคะ ผัก แต่ของณนุชวันนี้ทำแบบละเอียดนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีที่ปั่นนะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ เอามาบดค่ะ บด ใช้ช้อนบดบดบดนะคะ ให้เขาละเอียด ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้พอหยาบนะคะ ก็ทำได้นะคะ ค่ะ เราก็จะใส่ก้อนนะคะ ก้อน ก้อนคาแลญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็แกงกะหรี่ของบ้านเรานะคะ ผงแกงกะหรี่บ้านเรา แล้วก็อันนี้ทุกคนคงจะรู้จักนะคะ เป็นซอสที่เรากินกับ เอ่อ เอ่อ หมูทอดของญี่ปุ่นนะคะ ทงกัตสึนะคะ ค่ะ แล้วก็เราก็จะใส่น้ำ ผึ้งลงไปนะคะ ค่ะ สูตรนี้อาจจะแปลกนะคะ แต่อร่อยค่ะ ที่มีน้ำผึ้งไปด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ เปิดไฟนะคะ เพราะว่าความร้อนของที่เราปั่นเมื่อกี้ยังร้อนอยู่นะคะ เราก็จะ เอา ก้อนคาและก้อน ก้อนซุปแกงกะหรี่กับผงกะหรี่นะคะ ใส่คนไปจนละลายนะคะ เขาละลายแน่นอนค่ะ เพราะว่าที่เราปั่นเมื่อกี้ยังร้อนอยู่นะคะ ความร้อนเขายังไม่หายนะคะ ค่ะ แล้วก็ค่อยๆ จนเขาละลายนะคะ โฮเลนโซหรือว่าผักขมนะคะ เป็น เวลาเราจะทำเป็นยาไส้ ยาไส้คาแลนะคะ เราก็จะใช้โฮเลนโซต้มค่ะ แล้วก็เอาน้ำ น้ำแกงกะหรี่ที่เราจะทำวันนี้นะคะ ราดลงไปแค่นั้นเองค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะนุชจะทำเป็นหมูนะคะ นุชจะใช้หมูสามชั้นที่ลอกหนังออกนะคะ ที่เราเอาหนังออกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาไป ทอดจิวกับกระทะนะคะ เดี๋ยวจะมีวิธีการทำให้ดูนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาคนกับน้ำซุปของเราเมื่อกี้นะคะ เราก็ ค่ะ เราก็จะเอาไปต้มนะคะ ต้มอีกประมาณ ห้า นาทีนะคะ ให้เขาละลาย ตอนนี้นั้นนุชใส่เป็นพริกไทยนะคะ เราจะเติมรสชาติด้วยการใช้พริกไทยนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ แปลกนะคะ เอ่อ แกงกะหรี่ของ โกโก้สูตรนี้จะมี ที่แปลกที่สุดก็จะมีน้ำส้มเติมเข้าไปนะคะ แต่ของเขาอร่อยนะคะ รสชาติเข้มข้น ถ้าภาษาไทยก็แบบนัวๆเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะค่อยๆคนนะคะ เราก็จะใช้ไฟเบาไฟนะคะ เบาไฟแล้วก็ให้เขาเดือดค่ะ ค่อยๆคนไป แล้วณนุชสุดท้ายของณนุชนะคะ จะมีเคล็ดลับของณนุชต่อก็คือจะใส่เนย ลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อความหอมนะคะ ค่ะ เติม เกลือนิดนึงนะคะ ค่ะ ถ้าใคร ให้ชิมรสชาติก่อนนะคะ ให้ชิมดูว่าเราถูกปากเราหรือยัง ถ้าจืดไปเราก็เติม เกลือลงไปนะคะ ค่ะ ค่ะ น้ำแกงกะหรี่ของเราก็จะเข้มข้นแบบนี้นะคะ ค่ะ น้ำแกงกะหรี่อย่างเดียวเนี่ยเราสามารถใส่ได้ตั้งหลายอย่างนะคะ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเป็นไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกเราก็จะเอาไป ทอดก่อนนะคะ ทอดจิวกับกระทะนะคะ ถ้าใครชอบกินไส้กรอกนะคะ แล้วก็ใช้น้ำตัวนี้เลยค่ะ ใช้น้ำแกงกะหรี่ราดลงไปนะคะ เราก็จะได้เป็น โซเซยิเคอรี่หนึ่งรายการแล้วนะคะ แล้วก็จะมีไก่ไม่ว่าจะใช้ไก่แล้วก็จะใช้ต้มเอานะคะ ค่ะ แต่วันนี้ของนานุชจะเป็นหมูนะคะ จะเป็นแบบประมาณหมูทอดนะคะ เอาน้ำมันออกนะคะ ค่ะ แล้วก็เอา แกงกะหรี่ของเราราด แค่นั้นเองค่ะ ง่ายๆนะคะ เครื่องเคียงของเราก็จะเป็น โชกะนะคะ ขิงดองนะคะ ขิงดองสไตล์ญี่ปุ่นจะออกหวานเปรี้ยวนะคะ หรือว่า ใครที่ไปร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตของญี่ปุ่นนะคะ เป็นช็อปของญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีผักดองนะคะ ก็จะเป็นแตงกวา แล้วก็เอ่อ อะไรนะ แครอท เอ่อ แครอท หรือว่าหัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้าแล้วก็ แตง แตงกวาหัวไชเท้า แล้วก็ มะเขือนะคะ มะเขือดองสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เข้ากันมากเลยค่ะ กับแกงกะหรี่นะคะ ลองทำดูนะคะ ส่วน ขิงดองนะคะ น้านุชเคยทำคลิปให้ดู ตอน มีคลิปของน้านุชนะคะ ที่ทำขิงดองนะคะ ทำไว้เลยค่ะ ทำ เสร็จเราก็ทานได้กับทุกเมนูของอาหารญี่ปุ่นเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ เปิดคลิปกัน ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้โคโค่คาแลสไตล์ของร้านอาหาร แกงกะหรี่ญี่ปุ่น ร้านอาหารโคโค่นะคะ โคโค่คาเลเคอรี่นะคะ ค่ะ ของนานุชก็จะได้เป็น แบบนี้เลยค่ะ หรือว่า จริงๆแล้วนานุชชอบเป็นยาไส้นะคะ เป็น เป็นผักนะคะ ผักแกงกะหรี่นะคะ จะอร่อยค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับครัวนานุชด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ